สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งนะคะกับดิฉันอามินะคะสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะก็จะมาให้เทคนิคเพื่อนๆนะคะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่ในการฝึกสมาธิเลยนะคะหากวันนี้ค่ะเราฝึกสมาธิมันทำให้จิตเราไม่เคยสงบนิ่งเลยลองนำเทคนิคนี้เอาไปใช้นะคะเพราะส่วนใหญ่ค่ะที่จิตเราไม่สงบนิ่งเพราะมันมักจะ ฟุ้งซ่านหรือคิดสิ่งนู้นสิ่งนี้นะคะกังวลเรื่องนู้นเรื่องนี้ค่ะจิตเรามันไม่ปล่อยนั่นเองนะคะเนื่องจากเราอาจจะเคยไปอธิษฐานจิตไว้หรือตั้งจิตไว้นะคะหรือนะคะเราอาจจะมีเขาเรียกว่าพันธนาการของจิตเราที่มันไปยึดไว้ฉะนั้นเราต้องสลัดตรงนี้ออก ค่ะอาจารย์ก็จะให้เทคนิคนะคะอันนี้มาจากประสบการณ์ของอาจารย์และอาจารย์ก็มีสอนอยู่ในคอร์สออนไลน์ด้วยนะคะในการสอนทุกรุ่นเลยจะต้องให้มีการอธิษฐานจิตค่ะฉะนั้นวิธีแก้เลยถ้าวันนี้ค่ะจิตเราไม่เคยสงบนิ่งเลยฝึกสมาธิเท่าไหร่มันก็ไม่สามารถดึงจิตมาอยู่กับปัจจุบันได้เลยทำจิตไม่นิ่งลองนำเทคนิคนี้ไปใช้นะคะเพราะส่วนใหญ่ค่ะจากประสบการณ์ของอาจารย์นะคะบางทีอาจารย์ทำสมาธิค่ะจิตมันไม่หยุดนิ่งได้เพราะอะไรเราไปตั้ง นะคะไปตั้งจิตหรืออาจจะไปนะคะอธิษฐานจิตไว้หรือสาบานอะไรไว้หรือมีเป้าหมายนะคะที่จะต้องทำเรายึดมันไว้อยู่เป้าหมายก็ดีค่ะสิ่งที่เราวางแผนจะทำก็ดีค่ะหรือเราไปอธิษฐานนะคะเกาะจิตเราไว้กับเรื่องนั้นอยู่ค่ะมันไม่ถูกสลัดออก เราไม่ปล่อยนั่นเองพูดง่ายๆเรามันไปยึดอยู่กับเรื่องนั้นอาจารย์ยกตัวอย่างค่ะ อาจารย์ต้องการจะนั่งสมาธิเพื่อให้จิตมันสงบนิ่งดิ่งรวมแต่ใจอาจารย์มันก็ไปคิดถึงเรื่องงานค่ะมันฟุ้ง ว่าเป้าหมายฉันจะต้องทำงานเรื่องนี้สร้างยอดขายเรื่องนี้ทำ เรื่องนี้ให้สำเร็จ คือจิตเรามันไปโฟกัสอยู่กับสิ่งที่เราเคยอธิษฐานจิตว่าจะต้องทำสิ่งนี้หรือสิ่งที่เราเนี่ยค่ะสั่งจิตเราไว้ค่ะนะคะอาจารย์เองศึกษากฎแรงดูดบางครั้งเราสั่งจิตเราพูดทุกวันทุกวันและเราสั่งแบบ เราไม่ได้ปล่อยวางมันค่ะ สั่งมันทุกวันจนกลายเป็นความเคยชินอยู่ในจิตใต้สำนึกไม่ค่อยวางมันค่ะนะคะเราสั่งจิตได้นะคะเราใช้กฎแรงดูดได้เราใช้เฉพาะเพื่อการทำงานของเราค่ะแต่ เราอย่าให้มัน กุมหรือยึดไว้อยู่ที่สมองเราตลอดเวลาค่ะความสำเร็จนะคะ การดึงดูดสร้างผลลัพธ์ในทางโลกค่ะไม่ได้อยู่การคิดของเราตลอดเวลานะคะ ให้เราเข้าใจนะคะ เพราะความสำเร็จของเราค่ะ มันจะต้องมาจากการวางใจที่สงบนิ่งก่อนนะคะ ฉะนั้นค่ะเวลาเราจะทำสมาธิค่ะ มันคือการฝึกให้ตัวเราวางใจเป็นสงบนิ่งก่อน และสามารถที่จะไปสร้างผลลัพธ์ไปทำงานในทางโลก ในสิ่งที่เราต้องการให้บรรลุเป้าหมายได้ แต่ถ้าเรายึดงานที่เราจะต้องทำให้มันสำเร็จยึดไว้ในสมองเราตลอดเวลา งานนั้นก็จะสำเร็จช้าหรืออาจจะไม่สำเร็จเลยนะคะ หลายครั้งเราศึกษากฎแรงดูดศึกษาเรื่องศาสตร์ตะวันตกค่ะ แต่เราไม่ได้เข้าใจแก่นลึกๆจริงๆที่เขาสอนค่ะ เราเข้าใจว่านะคะต้องคิดบวกอย่างเดียว คิดบวกคิดเยอะๆนะ เราไปเข้าใจว่าการคิดเนี่ยคือปัญญาการคิดคือความสำเร็จ จริงๆแล้วความสำเร็จเรามันคือการหยุดคิดก่อนค่ะ มันถึงเห็นปัญญา มันถึงเห็นไอเดียความคิดสร้างสรรค์ค่ะนะ ฉะนั้นค่ะเราทำสมาธิเพื่อไปใช้ทางโลกสร้างผลลัพธ์ทางโลก หรือเราทำสมาธิเพื่อเดินจิตเราเข้าสู่ตัวตนระดับสูงหรือเข้าพุทธนะเขาเรียกว่าเข้าสู่พุทธะไม่ว่าจะทางโลกทางธรรมค่ะล้วนแล้ว เราจะต้องทำให้จิตสงบนิ่งปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างค่ะเขาเรียกว่าจิตที่มันออกข้างนอกเนี่ยนำมันเข้าสู่ภายในสลัดภายนอกออกฉะนั้นข้อแรกเลยค่ะถ้าจิตเราหยุดถ้าจิตเรามันยึดอะไรไว้ด้วยคำอธิษฐานจิตก็ดีคำสาบานก็ดี หรืองานหรือสิ่งที่เราอาจจะผิดพลาดเข้าใจผิดในการยึดไว้ที่สมองยึดไว้ที่จิตใต้สำนึกเรายึดไว้ที่สัญญาเราค่ะนะคะฉะนั้นวิธีแก้หรือเป็นสิ่งที่ครูบาอาจารย์ที่สอนกันค่ะในสายจิตวิญญาณค่ะวิธีแก้คืออะไรอธิษฐานจิตปล่อยสิ่งเหล่านั้นนะคะลงไปก่อนค่ะช่วงที่เราจะทำสมาธิค่ะเพื่อไม่ให้มันเกิดความกังวลเพื่อให้มันเกิดความสำเร็จค่ะให้อธิษฐานจิตค่ะการทำสมาธิครั้งนี้ขอให้เรื่องราวต่างๆที่ข้าพเจ้าสาบานอธิษฐานจิตผูกมัดไว้ที่จิตใจนะคะหรือที่ข้าพเจ้าเนี่ยนะคะสร้างไว้ทำไว้ยึดไว้ด้วยปัจจัยอะไรก็แล้วแต่ด้วยความกังวลเป็นเป้าหมายงานของข้าพเจ้าก็ดีเป้าหมายชีวิตของข้าพเจ้าก็ดีค่ะที่ข้าพเจ้ายึดไว้ขอให้มันสลัดปล่อยวางชั่วขณะค่ะ เพื่อให้ข้าพเจ้านะคะนั่งสมาธิ เดินตามทางเส้นทางอันเป็นเส้นทางโดยธรรมชาติ เส้นทางแห่งจิต ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เส้นทางแห่งพุทธะอย่างถูกต้องอย่าง ธรรมชาติอย่างสัจธรรม และเป็นเส้นทางของ การเดินด้วยปัญญาเดินด้วยความรู้แจ้งค่ะ ให้เราอธิษฐานจิตค่ะ ให้เราปล่อยวางไปก่อนค่ะ เพื่อที่เราจะทำสมาธิให้จิตสงบนิ่งสำเร็จค่ะนะคะ ทุกท่านไปลองใช้ดูนะคะ เพราะอาจารย์ใช้อยู่นะคะก่อนที่เราจะนั่งสมาธิทุกครั้งเลย ให้น้อมจิตนึกถึงครูบาอาจารย์ บารมีองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ เพราะเราจะนั่งสมาธิเพื่อเส้นทางหลุดพ้นแบบสิ่งที่ท่านสอนค่ะ อธิษฐานจิตขอบารมีท่านค่ะ เพื่อให้เราเดิน ให้เราได้ศึกษาได้รู้ถึงเส้นทางที่ถูกที่ต้องที่เป็นเส้นทางสัจธรรมนะคะ เส้นทางของผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เส้นทางเดียวกับ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าอธิษฐาน จิตถึงท่านค่ะ ขอบารมีท่านค่ะ นี่คือสิ่งที่ครูบาอาจารย์สอนกันค่ะ ทุกท่านลองไปใช้ ถ้าเรานั่งสมาธิจิตไม่สงบนิ่งเพราะเราไปยึดทางโลกอยู่ เราต้องปล่อยการยึดก่อน เราถึงจะจิตสงบได้ค่ะ นะ เคล็ดลับนี้เหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่คิดฟุ้งซ่านหรือเคยสาบานโดยที่เราอาจจะจำไม่ได้ หรือเราเคยอธิษฐานจิตทางโลกไว้และจำไม่ได้ค่ะ นะ และเรื่องนั้นมันก็มักจะ เข้ามาอยู่ในสมองเราตลอดเวลา เวลาเรานั่งสมาธิ นั่งไปเราก็คิดถึงเรื่องหาเงิน นั่งไปเราก็คิดถึงสามี นั่งไปเราก็คิดถึงภรรยา นั่งไปเราก็คิดถึงสิ่งนู้นสิ่งนี้ เป็นเรื่องเราที่เราเคยตั้งจิตอธิษฐานจิตไว้ก็ดี สาบานไว้ก็ดี หรือเราไปผูกจิตยึดไว้กับสิ่งนั้นค่ะ เราต้องอธิษฐานจิตสลัดมันไปก่อนค่ะ นี่คือเทคนิคที่ทุกคนสามารถไปลองทำดูได้ค่ะ นะคะ สิ่งนี้ค่ะนะคะ มีพระอาจารย์พระอรหันต์นะคะ ก็สอนเป็นคลิปเสียงเยอะแยะที่อาจารย์แบ่งปันไว้ในช่องนี้ ก็สามารถไปเปิดดูได้วันข้างหน้าอาจารย์จะตัดเฉพาะถ้อยคำที่ท่านสอน ไว้นะคะ และเอามาแบ่งปันค่ะ ตัวอาจารย์เองก็ต้องขอบคุณพระอรหันตเถระพระอาจารย์ต่างๆค่ะที่แบ่งปันและอาจารย์ก็ไปใช้กับตัวเองค่ะ และเห็นว่านะคะ เวลาเราอธิษฐานจิตก่อนที่เราจะนั่งสมาธิค่ะ จิตเรามันนิ่งและรวมไวมากเลยค่ะนะคะ เพราะมันทำให้เราสลัดเรื่องราวอื่นๆออกไปก่อนค่ะ และเรานะคะก็จะทำให้จิตเราค่ะมันสงบนิ่งค่ะ ตรงนี้เนี่ยแหละเวลาเราสงบนิ่งค่ะ ความสงบตรงนี้นี่แหละ มันทำให้เราเห็นจิตเห็นนามของเราเห็นความชัดเจนในจิตของเรานะคะ นี่ก็คือนะคะเป็นเทคนิคเคล็ดลับจากครูบาอาจารย์และอาจารย์ก็ใช้อยู่นะคะในการที่จะนะคะช่วยให้จิตสงบนิ่งเพราะบางครั้งเราก็อาจจะลืมไปว่าเราเคยสาบานหรือเราเคยอธิษฐานจิตหรือบางทีเรายึดเรื่องนั้นทำไมไม่สลัดออกเลยมันเกี่ยวข้องกับกรรมที่เราอาจจะเคยทำผูกพันกันไว้ก็มีค่ะนะคะเขาเรียกว่ากรรมในอดีตนั่นเองซึ่งก็ลองไปใช้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมาแบ่งปันเทคนิคสั้นๆค่ะในเรื่องของการทำสมาธิก่อนทำสำหรับมือใหม่หรือใครที่เป็นมือเก่ามือโปรก็ลองเอาไปใช้ได้นะคะเทคนิคนี้อธิษฐานจิตก่อนที่เราจะทำสมาธิเพื่อให้จิตเรามันปล่อย เขาเรียกว่าให้จิตเราปล่อยการยึดนะคะเรื่องต่างๆในชีวิตของเราค่ะเพื่อให้ช่วงขณะที่เราทำสมาธิมันรวมจิตไวค่ะนะคะนี่ก็คือสำหรับคลิปนี้ค่ะที่นำมาแบ่งปันสั้นๆค่ะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และร่วมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ